สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอยู่ที่บ้านของหนึ่งหนุ่มสองสาวนะครับ
ไป
จิมขวัญนุ่นนะฮะเน
<laughs> คือ่บ้านนี้จองกันใช่ไหม
หนึ่งหนุ่มสองสาว <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องนุ่นด้วยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็ จะบังบังคับน้องนุ่นนะครับ
ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
ให้ไปช่วยจับกบนะครับ beelzebufo นะครับผม
ใช่ เป็นเป็นเป็นสัตว์ใหม่ป่ะพี่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตา
นี่ ใช่ครับ มันเป็น กบยักษ์นะครับ โดดดึงๆนะฮะ น่ารักมาก
สุดเท่ แน่ใจนะว่าน่ารัก
ใช่ น่ารัก
พี่มั่นใจนะ
มั่นใจครับ น่ารักมาก
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่น่ารักหนูจะตีมันนะ
นุ่นจะเลิฟเลยนะฮะ
ไม่ ไปไปไปเอาอะไรไปดีพี่
<laughs> นุ่น
หนูขี่นกหนูไปดีกว่า
เหรอ
อ้า ติด ทำไมหัวล้านบ้านนี้มันเยอะจังเนี่ย
พี่ไปจับมาสองสามตัวแล้วก็จิมอีก ขวัญอีก
แล้วมาทิ้งไว้ที่นี่ใช่ไหม
<laughs> ต่างคนต่างจับ
แต่ก็ไม่มีใครขี่มาสักคนเลยนะ
อืม นั่นสิ
ดูน่าสงสาร <laughs> ป่ะพี่ไปทางไหนไปเลย
อ่า เราจะไปนะครับ ก็คือเขตนะฮะ อยู่ข้างล่างนะครับ จะอยู่ที่ เส้นลัติจูดที่เจ็ดสิบไปนะครับ เป็นแนวนอนนะฮะ
โอ้บินไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ลัติจูดแนวตั้ง แต่ว่า เป็นเส้นเขาเรียกอะไรวะ ลัติจูดเรียบไปเลยครับ เป็นแนวนอนไปเลยนะฮะ ในโซนล่างตรงนั้น ตรงนั้นเป็นต้นไปก็จะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นป่าเหรอ
ใช่ เป็นคล้ายๆป่าชายเลนนะครับ
เป็นโซนเพิ่มมาใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ป่ะป่ะโซนใหม่เราก็ไปนะจ๊ะ
ก็
มีโซนมีโซนอะไรแล้วนะหิมะมีโซนหิมะกัน
ใช่ ก็นะครับ ตอนนี้เรานะถึงแล้วนะครับ ป่าชายเลนนะครับอยู่ข้างหลังของเรานี่เองนะฮะ
นี่ นี่ดูเลยดูเลยนี่นี่
นี่อาจจะมืดๆไปหน่อยนะครับ ยังไม่สว่างนะครับ
ใช
ก็
่
ซวยมามากเลยนะครับ คือลืม
ลืมทำอานขี่กบ
ลืมทำอานมาครับ โอ้โห เซ็งเลยครับ ก็ให้ดูกันนะครับว่าอานมัน
โอ้โห ฝนตก
เนี่ย อานมันชื่อว่านี้นะครับ beelzebufo นะครับ Saddle นะฮะ ใช้ อี พี ทั้งหมด สิบหก นะครับ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันทำได้ในตัวเลยหรือเปล่า
เออทำได้เลยป่ะพี่ลองดิ
เฮ้ย ใช่ ทำได้เลย แต่ว่าเราไม่มีซีเมนต์อยู่ดี ก็ต้องกลับบ้านไปเอาอยู่ดี
อ๋อ ว่าเสียดายจุงเบย
ครับก็ใช้หนังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไฟเบอร์เก้าสิบห้าแล้วก็ ไม้สามสิบรวมถึง cementing paste ห้านะครับเดี๋ยวยังไงผมกลับบ้านไปเอาก่อน
ใช่เดี๋ยวเราจะยืนรออยู่ที่นี่นะคะ
ครับผม
ใช้ชีวิตผจญภัย
เย่ นะครับตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้ลืมวัสดุทำอานนะครับโอเคมันทำได้เลยกับตัวนะครับไม่ต้องไปทำที่สมิธหรือเครื่องกลึงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับใช้หนังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไฟเบอร์เก้าสิบห้า ไม้สามสิบแล้วก็ซีเมนต์ห้านะครับ โอเคสร้างไปเลย
แอะแฮะ แอะแฮะ
นะครับมีสัตว์โปรดของนุ่นอยู่ด้วยนะครับที่นี่เนี่ย
แอะแฮะ แยะไม่เอาอ่ะ
นั่นคือ snake นั่นเอง
กีกรีดร้องอ่ะ
<laughs> โอเคเราทำอานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจับกันดีกว่าฮิฮิ Let's go let's go
ตอนเราอยู่ตรงไหน
อย่างโอ้โหแล้วดูไปเรียนไปรันยาวตัวโคตรใหญ่
เออ นี่นี่มานี่
ไปเสียบแม่งเลยโอ้โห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 
อ้าว ไม่ทำอุ้ยมีมีจระเข้ด้วยพี่
ไม่ไงครับ
นู่น
เฮ้ยได้ยินเสียงกบ แอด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 
แน่แหละหน้าตาจระเข้ชัดๆโอ้โหกบมากเลยกูวิ่งขึ้นฝั่งอะ
เฮ้ยไอ้จมูกน้ำ โยโย
พี่
มาเด้มาเด้โตแค่นี้เหรอตอกว่า นี่ไงเลือดอาบ
inventory ข้างในนี้มีอะไรบ้าง
มามาไอ้เค ชาละวันเหนอชาละวันเหนอ
โอ้ น้องแก้วตะเภาทองไปไหนเนี่ย
เออมันกินเนื้อนี่หว่าเดี๋ยวเอาน่องโยนให้มันกิน แจ่มเลยแต่เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงกบอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ได้ยินเสียงอื้ออื้ออื้อเลย
ไปไหนแล้ววะ
คืออ๋อหนูได้ยินเสียงตัวเองหิวข้าว
เฮ้ย ท้องร้องขนาดนั้นเลยวะ
มันจะมีตัวอะไรวิ่งมาใต้น้ำปะเนี่ยพี่
ก็คงจะมีแต่เป็นลินย่านะ เฮ้ยนั่นไงโอ้โห
อะไรงูเหรอ
พูดปุ๊บมันมาเลย ปิรันย่า โอ้ โอ้ย
กลัวนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมามาอยู่
ก็รู้สึกว่าผจญไปที่นี่เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจากลงดันเท่าไหร่เนี่ย
เออเฮ้ยเสียงกบนี่ไง นี่นี่
ไหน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 
นี่ตรงนี้ดิพี่ แถวกอหญ้าปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้องอบอบ เห็นมันร้องร้องอยู่แถวนี้
ทางนี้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 
อุ้ยแน่
ขวัญ
แน่ใจนะว่า
นี่ไง โดดดึงๆนะครับ มันจะกัดเราปะไปใกล้ๆดิ
โอ้พี่
ไอตัวผู้เวลสิบสี่อ่ะ
ไม่กัดอ่ะ
เฮ้ยมันกัดปะวะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
เสียวว่ะโอเคเดี๋ยวนะธนูยิงนะ ขวัญมีปะไอ้ขวัญวะอะไรนุ่น
ถ้าเกิดธนูยิงอ่ะแม่งกัดแน่นอนแหละ
นุ่นเออ นุ่น มีมีมีธนูสลบปะ
ไม่มีเลยพี่ไม่ได้เอามา
ไม่มีเหรอพี่มีสิบลูกสลับปะวะต้องลอง
ตีแม่งก่อนไหม งั้นหนูตีมันก่อนอะ
เฮ้ยอยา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 ตีเฮ้ยสีน้ำเงินสวยอะ
แต่ดูท่ากระโดดแล้วน่าเกลียดมากเลย
จึ๊ก โดนแล้วนะครับหนึ่งดอก
อ้าว ไม่ร้องอะไรเลยนะไม่หือไม่อือ ไม่กัดด้วย
อ้าวอ้าวเซิร์ฟแหลกนะครับโอกาสดิ
อุ้ย เออกัดแล้ว
สองลูก
<laughs> พี่เกิดอาการบั๊กงง
เฮ้ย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 เดี๋ยวรอมันขึ้นบวกก่อนนะครับมันไวโคตร
เออมันโดดไกลด้วยมันมันไม่ขึ้นพี่มันไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นดิขึ้นดิ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันไม่สนใจพี่ด้วย
มัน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 หมุนตัวมาอยู่มันหมุนตัวมาอยู่มาแล้ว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 
มาแล้ว ดูท่าโดดข้างหลังพี่
เฮ้ย แล้ว raptor นี่มันมายุ่งอะไรเนี่ยวะโธ่
อ้าวเว้ย
วิดูลิ้นมันยาวยาว
อุ้ยแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย หนูว่าพี่จะตายแล้วแหละ
ครับยัง
เอ้ยสรุปแล้ว
โอ้โห พี่ติดพิษอ่ะ
อะไรพี่
พิษมันมีพิษด้วยวิสวยอ่ะเฮ้ยงู <laughs> คิดอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> โอเคนะครับเลเวลสิบสี่นะครับเดี๋ยว
แย่
เดี๋ยวยังไงดีเดี๋ยวเรา
ช่วยทำลายศพมันได้ไหมเกลียดมัน
เราเรารอให้มัน ให้มันหิวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยโยนทีเดียวนะครับ
อ่ะพี่มีเนื้ออุ้ยแมงป่องมา
เฮ้ยทำไมมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยเฮ้ย ไหนอะ
level up กันเลยทีเดียวไปแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอให้มันหิวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ โยนเนื้อน่องเข้าไปนะครับเพราะแถวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีสัตว์ที่ให้เนื้อน่องเยอะพอสมควรเลยนะครับ
วิ่งตาย
ก็นะครับเมื่อกี้นี้เราโยนเนื้อธรรมดาเข้าไปนะครับเนื่องจากเนื้อน่องหาไม่ได้เลยนะครับ โดนกระทืบมาเกือบตายนะครับผม <laughs> เหลือนิดเดียว
ใช้ธรรมดาไปกัน ก็นี่ไงเต็มจะเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวนิดเดียว
ก็มันก็ขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวเลเวล สิบสี่นะครับ อันนี้คือเนื้อธรรมดาถ้าเป็นเนื้อน่องน่าจะจับได้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับหิวเหลือแค่สี่ร้อยยี่สิบนะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ
อืม
ก็ นุ่นว่าโยนตัวนี้ไปมันจะมันจะเต็มไหมเนี่ยเวลเจ็ด
ตังอ่ะพี่ ขนาดตัวนี้เหลือร้อยกว่าๆยังไม่เต็มเลยเนี่ยครึ่งหนึ่งเอง
เออว่ะแต่นี่มันเวลเจ็ดเองนะ
เหลือมาสักห้าแล้วค่อยห้าสิบมั้ง <laughs> ตายก่อนไหมห้าสิบ เหลือมาสักร้อยหนึ่งค่อยโยนก็ได้พี่
มันเป็นบั๊กอยู่จริงๆพี่สับเนื้อน่องได้นะแต่มันไม่ขึ้นว่าว่าได้น่องอ่ะเนี่ยน่องเพิ่งเน่าไปเนี่ย
เจอแต่ตัวเนี้ยเทพเจ้าเนื้อ
เออแต่มันไม่ได้น่องไง
ได้ธรรมดา
เคโยนไปเลยแล้วกันนะครับ
โยนเลยก็ได้พี่โยนเลย
เดี๋ยวลองดูว่ามัน จะได้หรือเปล่านะครับ โอเค
หนูจะทำไอ้นี่ให้ดีกว่าตรงนี้มองไม่เห็นกบเลย เดี๋ยวจะตายเอา
นี่ แล้วชุดไปไหนนุ่น
เอา แก้ผ้าร้อนไงเมื่อกี้
<sighs>
<laughs> มันร้อนอ่ะ
ก็ดูมันขึ้นก็คือช้านะครับถ้าเป็นน่องก็จะเร็วกว่านี้สี่เท่านะครับ
น้องนี่เร็วมากแป๊บเดียวได้กินแล้ว
ใช่ โอเคไม่เป็นไรครับก็ จับไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้ามันใกล้จะ จับได้เดี๋ยวจะตัดภาพมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับครับ beelzebufo เนี่ย มากดอัดไม่ทันนะครับ
ดูแล้วนะ
อีกแล้วนะครับ
กดเร็วมากเลย
<sighs> โคตรเร็วนะฮะ โอเค
หนูกระโดดแล้ว พี่เอาให้หนูลองขี่หน่อย
อ่า
เขาเขาจะลอง
ตั้งชื่ออะไรวะ
ใส่อานใส่อาน <coughs>
ตั้งชื่ออะไรวะพี่ใหญ่
ชื่อดุกดุย
ดุกดุย
ดุกดุย แอะ สีชมพูด้วย
ตั้งชื่อโคตรไหนๆก็จับไปแล้วนะครับเราก็ใส่อานให้มันเลยเนี่ยที่เราครับมาเมื่อกี้นี้นะครับ ป๊าบ
โอ้
นี
อุ้ยอุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเอาพี่ขี่ก่อน
่เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้นุ่นขี่เลยนะครับ
อ่ะได้ได้พี่
จัดการนุ่น
ไปเลย
อย่าไปแลบลิ้นไปเรื่อยเดี๋ยวโดนอีกตัวหนึ่งที่จับอยู่นะ
ลองแลบแต่ต้นไม้ได้ไหม
เย่
เย่ไม่เป็นอะไรเลย <laughs> อ่ะมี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 กวาดด้วยกวาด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 ลาน
มีตวัดมีตวัด
อ่าขี้ขวากวาดลาน เอาไว้เก็บมังกรเอ้ยเอาไว้เก็บ
โอ
เอ้อ
เอาไว้เก็บแมงปอนะ
อือโดดแบบสามโยชน์
โอเคนะครับตัวนี้ก็จะได้แล้วนะฮะ
วิ่งแบบ
ใกล้เช่นเดียวกันโอเคนะครับจับได้แล้วฟึ้งแน่นี่ก็จะเป็น
เอ้ยแต่แต่ นะ
Blue Frog นะครับ
ชื่อโคตรน่าสงสารเลย
อันนั้นตั้งชื่อว่าอะไรเป็นเป็นพิงเซลพิงพิงเซลบัสกับบูเซลบัสดีไหม
มีหมาป่า มี มีหมาป่าชื่อบับบูมีกบชื่อชื่อบูอีกเอ้า
เออหมาป่ามีสีป่ะพี่
เออ มีมีครับมีครับแต่ว่า
มีนะ
ไปเหรอ
สีมันดูไม่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
แต่ส่วนใหญ่สีมันโทนเดียวอ่ะอืม
โทนดำใช่ไหม
ใช่
ลองดูขี่ดูดิตึกตึกตึกกระดึงกระดึงกระดึงโอ้โหอีกหน่อยคงเวียนหัวน่าดูเลยถ้าสมมติเราเราไม่มองเรามองมุมแบบ first person นะครับจะเป็นอะไรที่โคตรเวียนหัวเลย
เออ
มันดูมันโดดมันโดดขึ้น อืม
เอาติดบั๊กเอาเอาพี่พิงฟอกอะติดบั๊ก
เอาล่ะ
<laughs> มันวิ่งตามพี่อะทำไงอะทำสั่ง
กลับมากลับมา นี่ไง
อืม
โอเค นะครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็ จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
บายบายเหียบ
ยัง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 
ยังยัง <laughs> นึกว่าไปแล้วเหียบ
บายบาย
นั่นไงเสียงใครอ่ะ
ใครก็ไม่รู้
นั่นสิเนาะ บายบายคลิปด้วยกันแลบลิ้นใส่
นะครับ ก็นะครับ
อ่ามาเลย
ยังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมยังไงยังไงวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ
อย่าลืม subscribe เคนเคซี่นะคะ
บาย
นั่นไง
บายบายค่ะนี่
สวัสดีครับผม
พี่เล็กบอกกูกดไปตั้ง